รู้สึกว่าเราจะติดใจโหมดนี้มากเลยก็อยากจะกลับมาเล่นกันอีกรอบนึงนะหลังจากปี part ที่แล้วนี่ไปเล่นกันแล้วรู้สึกว่ามันมันมือมากเลยใช่ไหมพี่ฮะเราก็เลยอยากจะกลับมาเล่นกันอีกรอบนึงนะแต่ว่าครั้งที่แล้วนี่กูเป็นฉลามวันนี้นี่กูอยากให้มึงเป็นฉลามบ้างขนาดไหนกันเจียวพี่มึงอะ
คุณรู้นะ
ดูขนาดไหนพี่ ดูมากไหมวะอยากเห็นนะดูแค่ไหนดูเหมือนหมาเลย ดูเหมือนหมาป่ะพี่เป็นหมาป่ะ
ทำไม
แต่กูเป็นนะเวลาไปช่วยปรึกษาเรื่องความรักเพื่อนแล้วมันกลับมาดีกันนะพี่เป็นประจำเลยกูโฮงงงประจำเลยได้เป็นประจำเลยของงี้
มุมดูมุมมองฉลามอ่ะ
กูเห็นอยู่มึงดูมันกำลังกระโจนเรือรบ แห่งสงครามโลกไปซะแล้วจริงๆแล้วเยอรมนีไม่ได้แพ้สหรัฐนะพี่เพราะว่าเรือรบนะเว้ยรู้ป่ะ
ทำไมอะแพ้อะไร
มันแพ้เพราะฉลามหัวค้อนนี่แหละเอาจริงเชื่อกูไหมเชื่อไหมมึงเชื่อไหม เชื่อไหม
เชื่อ
ฉลามไหม พี่ขอเรือที่แบบว่าประมาทมากอ่ะ
ประมาทเลย
ขอเรือสุดประมาทเลยมีทั้งพละกำลังความเร็วแต่ประมาทนะพี่โอเคไหม
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยบทนี้แพ้แน่
ทำไมอ่ะอ๋อ
อุ้ยถ้าเกิดคนโดนฆ่ากลายเป็นฉลาม
ใครโดนฆ่าจะกลายเป็นฉลามเหรอบ้า
ใช่
ยอด
จอยขอเรือที่แบบประมาทมีความเร็วและประมาท
เนี่ยเลย นี่ประมาท
ไม่เอาลำนี้ไม่เอา
<laughs>
ตวาดไหม
นี่แหละนี่แหละสุดยอดเลยพี่ประมาทมากเราต้องไอ้เหี้ยตอนนี้มันกลางคืนเราต้องใส่สีดำเพื่อให้มันพลางตาไว้พี่
โอ้
อยากรู้ว่าฉลามมันแข็งแกร่งขนาดไหนก็เชียวเดี๋ยวต้องดูนะถ้าออกมาเป็นฉลามปกติอาจจะไม่เก่งก็ได้นะ
เอา
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ฉลาม
โอ้ย
ไอตัวใหญ่มากฉลามขาวโบราณ
ให้มันอยู่ข้างล่างเรานี่
ไอ้บุ้ม
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเรา
ไม่คารถใช่ไหมบูม
ก่อนเลยอ่ะเราก่อนเลยอ่ะเราก่อนเลยอ่ะ
นี่
ไปเล่นความเร็วเล่นความเร็วเล่นความเร็วไอพี่ปล่อยชักเบ็ดพี่ปล่อยชักเบ็ดเร็ว
โอเคแยกล่าง
เฮ้ยเหยื่อล่อฉลามพี่ทำงาน
โอ้ยมันติดเรือมันติดเรือด้วย
เฮ้ยบูมไปโยนใส่เรือลำอื่นไง
<laughs>
เดี๋ยวกูขอขึ้นเรือลำนั้นก่อนในเรือข้างๆเนี่ย กูขึ้นไปโยนใส่มัน
เฮ้ยมันตามใคร
จอดใกล้ๆมันจอดใกล้ๆมันเฮ้ยโดนอะไรอยู่ โอ้ยกูต่อหน้าเลย
ไปแล้วพี่
หน้าต่อตาโอ้โห
ไม่ต้องใช้เลยพี่ไม่ต้องใช้แล้วน่ากลัวมากน่ากลัวที่สุด
เฮ้ยบูมอะไรเราอยู่บูมอะไรเราอยู่
เฮ้ย โอ๊ยกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
กูหัวขาดเลยกู
เฮ้ย หัวหมุนอยู่ในน้ำ
We fucking lost
เก่งจริงเก่งเก่งมากมันเก่งมากเฮ้ยกูเป็นฉลามละ
โอ้
โอ้
โหกูเป็นฉลาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโมซาโซซีด เฮ้ยน่ากลัวมากพี่น่ากลัวจริง
มาแล้วตัวกูจืดเลย
ไอพี่ไปด้วยกันดีกว่า double ฉลามไอพี่
โอ้เรือรบโบราณบูมตรงนั้นน่ะข้างหน้า
โอ้กูเห็นแล้ว
ไปแซงหน้าผมไปแล้ว
เรือรบโบราณ
ไอ้เมื่อกี้มีหัวใครบินออกนอกโลก มีหัวใครบินออกนอกโลกไปแล ยคนเราเวลาโดนฉลามกัดคือหัวจะสามารถบินออกนอกโลกได้ด้วย
มันบินออกไปเลยกูก็โดนเหมือนกันเมื่อกี้ โอ้เต็มบ่อเลย
เต็มเลยอ่ะ
บ่อปลาดุกบ่อปลาดุก
น่ากลัวมากบอกปลาดุกแม่ปลาดุกไม่ดุขนาดนี้ปลาดุกทำคนหัวบินออกนอกโลกไม่ได้ไอ้โง่ไอ้เหี้ยเกมนี้มันโกงที่ฉลามมันสามารถเงยหัวขึ้นมาดูได้สูงมากเลยเว้ยมันขึ้นมาดูอย่างเงี้ย พี่เรือลำเนี้ยเดี๋ยวเพราะว่ามึงลงไปมึงยิงระเบิดได้เป็นคว่ำไปเลยนะ
พี่พีจะชวนใครเข้ามาเลย
ได้เลย ให้เขาช่วยทุกคนเลย
แล้วมึงจะโยนมาเข้ามาทำเหี้ยอะไร เฮ้ยโอเค
โอ้โหหลายคนมาก
พี่กูขับแล้วพี่ยิงให้เรือคว่ำเลยพี่ ยิงให้เรือคว่ำยิงให้เรือคว่ำยิงให้เรือคว่ำเนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ย
โอ้
โซนี่ละพี่เขาเรียกว่าการปลอมตัว เรือสามารถปลอมตัวได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยพวกน้องๆเดี๋ยวพลี
ศาสตร์
เรือดำน้ำมาแล้วเรือดำน้ำเยอรมนี
เฮ้ย
กูโยนหลอกได้เลย
เรืออะไร
เฮ้ยเรือ
โอ้ยเรือล่องหน
เฮ้ยมาชนเราด้วย what the fuck
ไม่แย่ละ
อย่าเพิ่งขึ้นเรือมานะมาขึ้นเรือลำนี้
ไม่เอาไม่เอาเราไปขึ้นเรือมัน
บูมอยู่ไหน
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่มาเร็ว
เราขึ้นเรือ
เฮ้ยมันมาชนมึงอะบูมมันกวนตีน
ไอ้เหี้ยนี่กูตีกู
แฟนคลับกวนตีน
โอ้ยกลายเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ยมันบดเราอะ
มันพากูลงไปแล้ว ไอ้แม่ ช่วยดีช่วยดีเฮ้ยโอ้กูกลายเป็นเรือดำน้ำแบบสมบูรณ์แบบปลอดภัยมาก
โอ้โห เอ้ย มีเรือประจันบานมารับกูด้วยไปเกตขึ้นเรือประจันบาน
ไม่ไงขึ้นมาบนผิวน้ำแล้ว
บูมกูไปประจันบานบูม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยากูรอดอยู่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 
เกต
เฮียพวกมึงตายหมดแล้ว
มันดันเรือไป
โดนใคร มันมีคนบังอาจมาดันเรือเรา
โอ้โห
เฮ้ยกูเท่
โอ้โหตรงนี้นี่มันอะไรและกูมาเกาะกับเรือใครเนี่ย
บูมอยู่ไหนบูม
เฮ้ยพวกมึงเป็นฉลามดีกว่าแย่ละ
กูดุมากเลยบูมมึงอยู่ไหน
ขอร้องขอร้องนี่แอบ นี่คือการแอบ เฮ้ยกูเป็นใครไม่รู้อุ้ยผีน่ากลัวมาก ไอ้ผีหางขี้ฟ้าเลย
แดก
กูต้องแอบ
นี่อะไรอ่ะนี่มันอะไรเอ่ยนี่มันอะไรเอ่ย
น่ากลัวมากพี่น่ากลัวจริงๆ เอาจมน้ำตาย เอาจมน้ำตายได้เอา หัดดีไอ้ไซยิด เฮ้ยกันสวัสดีอ่ะไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เลยอ่ะ
โอ
โอ้แฟนคลับเราเป็นแฟนคลับเราเป็นพี่
โอ้ โอ้มันฆ่ามึงแน่บูม
ไอพี่เราต้องเอาเรือที่แบบว่าเอาชีวิตรอดได้อย่างสมบูรณ์แบบพี่
ฮารุฮาราใช่ไหม นี่เรือยอช
เอาจริงดิเอาจริงดิเราจะรอดจริงๆเหรอ
รอดมันไม่รู้มันรู้ว่าเราเล่นเรืออะไรถูกไหมแต่ถ้ามันเห็นเรือเนี่ยมันต้องคิดว่าเป็นคนอื่นแน่ๆเลยมันไม่รู้หรอกเพราะว่ามันไม่เคยเห็นเรือลำนี้ของเราเว้ย
อ๋อ
ไม่ตายเลย
แต่มันพิมพ์ว่าเจอกูแน่นี่ก็เหี้ยเลย โอ้เรือ
โอ้ เรือยอช
โอ้หรูหรามากเลยพี่โอ้กัปตันเรือจอร์จมาแล้วทำไมมันมีแค่ครึ่งลำวะ
มันเป็นเรือ โอ้
เฮ้ยเรือจอร์จ
ไม่ช้ามากเลยช้า
กู ช้าเลย
ไอ้มีคนจะมาชนเราอีกก็ไอ้พวก toxic
มันโดนลมยิงอยู่มันโดนลมยิงอยู่ไม่เท่าไรนี่ว่าโอ้ยข้างหลังแตกกระจายเลยอุ้ย
พี่เลยเหยียดหรอ
เดี๋ยวรอไอ้มุมจอดเราค่อยๆโยนมันค่อยๆโยนทีละจุดทีละจุดให้มันแบบ
โอเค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 
สับสน แล้วเราก็ไปที่อื่นไปโยนที่อื่นต่อปะ
โอเคสุดยอดเลยพี่สุดยอดมาก
ให้มันสับสนให้มันสับสน
โยนเรื่อยๆโยนเรื่อยๆโยนไปโยนไปเฮ้ยมึงดูเฮ้ยเรือรบลำนั้นไปแล้วโอ้ยมันบดขยี้แบบกัดรอบทิศทางเลยริบตากูเกลียดเลยฮะ
โอ้เฮ้ยอาจจะเห็นแล้วนะ
เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย เอ้ยกูโยนเหยื่อล่อ
เฮ้ย
ไม่รู้
เห็นปุ๊บก็
มึงว่า
หรอกหลบหลังก็หลบหลังก็หลบหลังก็
เห็นแล้ว
อย่ามายุ่ง โอ้
โอ้ย
โอ้มันไม่เห็นกูกูอยู่บนเกาะกูอยู่บนเกาะ
กูยังขับเรืออยู่กูยังขับ
ไอ้
ไอ้มันเอาปากกี้ มันเอาปากปีกูเลยเมื่อกี้ น่ากลัวจริง
ร้ายมาก ไอ้ easy เลยมึงด้วยไง
easy
นี่ไง
ไอ้มัน easy ไหนกูดูมันเยอะเย้ยมันเรือ
แตกกระจาย
โอ้มึงดูดิมึงดูโมซาซอซี่อยู่ตรงนู้นโอ้มันกินไม้เป็นสัตว์กินไม้
สกิลไม้เออ
มันเป็นสัตว์กินไม้โมซาซอซี่เป็นสัตว์กินไม้ไอ้พี่มาดูดิ
ถ่ายทุกอย่าง
เออกูเห็นอยู่
กูจะรอมึงแพ้อยู่อีก45 วิไอ้โง่ถ้ามึงแพ้กูจะพิมพ์นูบ ฮ่าฮ่าฮ่าหาไม่เจอ นูบ ไม่หาไม่เจอมีปัญหาไม่เจอ
ไม่เจอ เอ้ย
กระจอกกระจอก กระจอก
ไอ้ก่อนเงียบปากอ่ะไอ้ร้อนร้อนเลยร้อน
ไอ้ซีดกาก ไอ้ก็เนี่ยเลย หยอกแล้วครับพี่ไอ้เหี้ยนี่ตบหัวและรูปหลัง โอ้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  เฮ้ยแย่ละแย่ละไปเก็ต
ของจริงเลย
ไปเก็ตไปเก็ตมาเร็วเก็ตมาเร็ว
ของจริงของจริงเข้ามาแล้ว
กูต้องชวนแฟนคลับมาแล้วกูต้องชวนแฟนคลับมา แย่จังไม่มีเรือดีๆเลย fishing boat แล้วกันนะ
หิวมาก
โมซาโซตี
ขอโทษครับลี่
หิวมาก
เอาผมมาฆ่าแน่เลย เด็กเป็นฟิล์ม
เปิดมาตายเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีทางใช่ไหมเบเกต
โอโม
เฮ้ยอ้าปากมันจะไกลเลยน่าเกลียดมากเลย
อยู่ไหนกันเอ่ย
โอ้นั่นไงผมเห็นแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เจ้าจะไปยิงอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมันต้องแอบเราต้องแอบจนเวลาหมดเลย
เขามองเห็นเขามองเห็นเขารู้
ไม่เห็นใครทั้งนั้น พี่ให้พวกคุณชนะได้ไหม ได้ไหมพี่
ไอ้ถ้าพวกมึงเป็นลำสุดท้ายเดี๋ยวกูให้พวกมึงชนะเลยโอเคไหม
โอ้ขนาดนั้นเลยได้เลย
กูหมั่นไส้พวกเด็กน้อยพวกเด็กน้อย ตายหมด มึงต้องส่งไอ้เด็กนั่นมาเข้าใจไหมแล้วกูจะปล่อยให้พวกมึงรอด
โอเค
เฮ้ยเวลากูกินพวกมึงกระโดดลงเลยหมดเลยนะ
โอเคได้โอเคได้
ฮัลโหลนี่ไง จะหมดแล้วเหลือแค่พวกมึงแล้ว
เฮ้ยเหลือแค่พวกเราแล้วเหลือแค่พวกเรา
เหลือแค่พวกมึง
ไอ้แล้วพวกมันยิงมันไปยิงหาแบก
เฮ้ยมันยิงมันยิง มันยิงไงคนนี้มันยิง
ไปเก็บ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 เรา
เฮ้ยโดดลงเรือโดดลงเรือ
ไปเก็บเตรียมตัวสลาเรือไปเก็บสลาเรือพี่กินแล้วต้องการแกอย่ากินตลาสมน้ำหน้ามันสมน้ำหน้ามัน
อย่า โอ้ยมันตายแล้ว
โอ้มันตายแล้วมันตายแล้วโอเคพวกมึงไปเลยพวกมึงไปเลย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
easy easy
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ easy
พี่ซิ่ง
easy นี่กูหมุนเลยกูหมุน เฮ้ยกูไม่กินพวกมึงโอ้กูไม่ได้โกหก
ไม่เชื่อ
เขาอาจจะกินเราตอนวิสุดท้าย
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวเขาดำหายไปแล้วพี่
เบื่อ
ฉลามต้องอยู่ในน้ำ เอาจริงๆไม่ฆ่ากูไม่ฆ่ากูไม่ทำ
ไปเก็ตไม่เชื่อใจใช่ไหมน้อง คนเรามันจะเชื่อใจกันได้ยากเหลือเกินนะ
แต่เขาหายไปไหนไม่รู้
ไม่ พี่มึงไม่ฆ่ากูใช่ไหมพี่
มึงอยู่ไหนอะบอกกูหน่อยดิ
โอ้โห
ไอ้กูเลยจะตายมึงกูเลยจะตายอย่าฆ่ากู อย่าฆ่ากู
แต่กูอยู่ในจุดที่มึงไม่สามารถหากูเจอพี่
อยู่ไหนวะ
มึงจะไปในขี้แพ้พี่ ไอ้เหี้ยนี่ โอเคพี่ที่เบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Roblox Shark Bite ของเราวันนี้เป็นไงกันบ้างโอ้โหอย่างน้อยได้บทขยี้เด็กเกรียนก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันที่สุดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่บางที
มันไส้มันมากเลยไอ้ตัวนั้นแหมปากดีเหลือเกินนี่โดนกินเข้าไปกลางเรือเลยเจอแผนล่อซื้อเข้าไปก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้ในเกม Roblox โหมด Shark Bite นะรับประกันได้เลยถ้ามากับเพื่อนนี่สนุกกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
สนุกมากๆเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบาบูมิซิลเบเกตต้องขอบคุณขอบใจกับพระเจ้าตะกินนะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ opz TV หรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย